สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันต่อนะครับครั้งก่อนเราคุยค้างไว้เรื่องอิสรภาพทางการเงิน ว่ามันคือการซื้อเวลาคืนมา ไม่ใช่แค่เรื่องมีของแพงๆอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลย
วันนี้เราจะมาดูข้อมูลจุดนี้กันต่อ ว่าเราจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรแล้วระบบให้เงินมันทำงานแทนเราได้ยังไง แบบอาจจะไม่ต้องรอเกษียณ 60 เหมือนเมื่อก่อนละ
เป็นแนวคิดที่ข้อมูลชุดนี้เน้นย้ำเลยนะคะ คือจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องเนี่ย ไม่ใช่ถามว่าอยากมีเงินเท่าไหร่ แต่ต้องเริ่มจากคำถามว่า เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่
อ๋อ จริงด้วย เหมือนที่คุณ Grant Corner เล่าในข้อมูลเลยนะครับ ที่ว่าพอมีเงินล้านจริง ๆ กลับไม่ได้happy เท่ากับการได้เวลากลับมา แบบได้อยู่กับครอบครัว เลือกทำงานที่ไม่ชอบ
ใช่ค่ะ แสดงว่าเป้าหมายชีวิตนี่ต้องมาก่อนตัวเลขจริง ๆ นะคะ
ครับผม
พอเรารู้แล้วว่าชีวิตที่เราอยากได้หน้าตาเป็นยังไง การวางแผนการเงินมันก็จะมีทิศทางมากขึ้น แล้วเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่ข้อมูลพูดถึง ก็คือการสร้างระบบอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า automation freedom นี่แหละค่ะ
อ๋อ ระบบอัตโนมัติ อันนี้คือที่บอกว่าให้จ่ายให้ตัวเองก่อนใช่ไหมครับ แบบเงินเดือนเข้าปุ๊บหักไปเลย ไม่ต้องรอสิ้นเดือนว่าเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หลักการคือตั้งโอนอัตโนมัติไปเลย สมมติเงินเดือน 30,000 ก็อาจจะตั้งตัด 5,000 เข้ากองทุนไปเลย อีก 2,000 เข้าบัญชีเก็บเงินเที่ยวอะไรก็ว่าไป
อืม ครับ
แล้วไอ้ที่เหลือจริงๆน่ะ ค่อยเอามาบริหารจัดการเป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ข้อดีมากๆเลยคือ มันลดการตัดสินใจจุกจิกเรื่องเงินในแต่ละวันไปได้เยอะเลยค่ะ เหมือนเราตั้งโปรแกรมไว้แล้ว ให้เงินมันจัดการเรื่องออม เรื่องลงทุนของมันเอง
โอ้ฟังดูดีมากเลยครับ เหมือนเป็นการใช้ระบบมาช่วยเอาชนะใจตัวเองเลย ไม่ต้องมานั่งลุ้นกับวินัยหรืออารมณ์วันต่อวัน ซึ่งก็น่าจะเชื่อมกับเรื่อง FIRE ที่ข้อมูลพูดถึงเยอะๆด้วยใช่ไหมครับไอ้ Financial Independence Retire Early เนี่ย
ใช่เลยค่ะ เชื่อมกันโดยตรงเลย FIRE หรือการมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็เกษียณได้เร็วเนี่ย มันเหมือนเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของระบบอัตโนมัติที่เราวางไว้นี่แหละค่ะ หัวใจสำคัญของ FIRE ที่ข้อมูลเน้นย้ำนะคะ คือไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าอะไรขนาดนั้น แค่ต้องรู้ให้ชัดๆว่าไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้จริงๆน่ะมันต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม ครับ
แล้วก็สร้างพอร์ตลงทุนให้มันมีกระแสเงินสดออกมาพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายตรงนั้นได้
ในข้อมูลเหมือนมีตัวอย่างคำนวณคร่าวๆด้วยใช่ไหมครับ ถ้าอยากใช้เดือนละ 20,000 ปีหนึ่งก็ 240,000 ถ้าใช้กฎ 4%ก็ต้องมีเงินลงทุนประมาณ 6 ล้านบาท
ใช่ค่ะ ตัวเลข 6 ล้านหรือกฎ 4%เนี่ยมันเหมือนเป็นหมุดหมายหรือเป้าคร่าวๆ ให้เห็นภาพ
ครับผม
แต่ข้อมูลก็ชี้ชัดนะคะว่าการจะไปให้ถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันก็ต้องแลกมากับการปรับเปลี่ยนชีวิตหลายอย่างเหมือนกัน
ต้องปรับเยอะแน่ ๆ เลย อย่างที่เห็นในข้อมูลก็คือ ต้องออมโหดมาก แบบ 50-70%ของรายได้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อัตราออมสูงมากๆ แล้วก็ต้องพยายามเพิ่มรายได้หลาย ๆ ทางด้วย
ครับ
ควบคู่ไปกับการลงทุนสม่ำเสมอ แล้วก็อันนี้สำคัญคือตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หรือไม่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตออกไป
โห ฟังดูต้องใช้ความพยายามเข้มข้นน่าดูเลยนะครับช่วงนั้น
เข้มข้นค่ะ แต่ก็เป็นไปได้นะคะ อย่างในข้อมูลคุณแกรนก็บอกว่าเขาทุ่มเทหนัก ๆ แค่ 2-3 ปี เพื่อแลกกับเวลาที่เหลือทั้งชีวิต คือมันเป็นการมองแบบ trade-off ที่ชัดเจนมาก
อืม แลกหมัดกันไปเลย
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่แก่นคิดสุดทางที่สำคัญมาก ๆ จากข้อมูลชุดนี้เลย ก็คือเรื่องความคิดแบบคนธรรมดาเงินล้าน
คนธรรมดาเงินล้าน หมายถึงความสำเร็จทางการเงิน จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มาจากพรสวรรค์ โชคช่วย หรืออะไรแบบนั้น แต่มาจากความต่อเนื่องในการลงมือทำตามระบบที่วางไว้ใช่ไหมครับ
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ ข้อมูลย้ำเรื่องนี้มาก ๆ คือ วินัย การทำซ้ำๆทำต่อเนื่อง แม้จะเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ก็ตาม ไม่ต้องรอให้พร้อม100%ไม่ต้องรอให้เก่งที่สุด
อ๋อ เริ่มเลย
ใช่ค่ะ เริ่มเลย แล้วก็ปล่อยให้ระบบที่เราวางไว้น่ะ มันทำงานของมันไปเรื่อย ๆ ความสม่ำเสมอตรงนี้แหละค่ะ คือพลังที่แท้จริง
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ สรุปก็คือจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ 1. ต้องเริ่มจากเป้าหมายชีวิตก่อน อยากใช้ชีวิตแบบไหน 2. คือสร้างระบบอัตโนมัติมาจัดการเรื่องเงินซะ เพื่อลดภาระสมอง ลดการตัดสินใจ และแนวคิดอย่าง FIRE มันก็จะเป็นไปได้จริง โดยอาศัยความต่อเนื่อง วินัยเป็นหัวใจหลักเลย
อาจจะสรุปเป็นภาพง่าย ๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ คือเราต้องคิดและวางแผนเหมือนวิศวกรที่สร้างระบบขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ลงมือทำตามระบบนั้นไปเรื่อย ๆ อย่างต่อเนื่อง เหมือนเครื่องจักรทำงาน
อือหือ
เพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ เหมือนศิลปินที่ได้ออกแบบชีวิตตัวเองจริง ๆ
โอ้โหเป็นการสรุปที่เห็นภาพแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ แล้วนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่ข้อมูลชุดนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ
ใช่ค่ะ คือพอระบบการเงินมันเริ่มดูแลตัวมันเองได้แล้วเนี่ย ไอ้เวลาที่เราซินซื้อขูขูซื้อคืนมาได้นั้นน่ะคำถามสำคัญต่อไปอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินแล้วก็ได้ แต่เป็นคำถามที่ว่า แล้วเราจะเอาเวลาตรงนั้นไปใช้ออกแบบชีวิตที่มีความหมายอย่างที่เราต้องการจริง ๆ ได้ยังไง
อืม
นี่อาจจะเป็นคำถามที่สำคัญกว่าเรื่องตัวเลขใน step ถัดไปก็ได้นะคะ